สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมแคชเชียร์จะมาแนะนำขั้นตอนการเปิดบิลขายเชื่อแบบมีภาษี เต็มรูปแบบ HCRV พนักงานขายจะนำใบเสนอราคามาให้เราเป็นใบเสนอราคาแบบมี VAT นะคะ เข้าระบบ BC เลือกเมนูจัดขาย บันทึกขายสินค้าบริการ ประเภทการขาย เลือกขายสินค้าเงินเชื่อ เลขที่ใบขายสินค้า เลือก HCRV เลขที่ใบกำกับภาษี เลือก Copy เลขที่เอกสาร HCRV มาวาง ใส่รหัสลูกค้า เลือกใบเสนอราคาที่พนักงานขายเอามาให้เรา คีย์เลขที่ใบเสนอราคา ตรวจสอบว่าใบเสนอราคากับยอดขายใน BC ตรงกัน มีส่วนลดหรือไม่มี เมื่อตรวจสอบข้อมูลถูกต้อง กดเซฟ เลือกฟอร์มปริ้น กดปริ้น โอเค ตัวอย่างบิลขายมีอยู่ 4 ส่วน สีเขียวต้นฉบับใบส่งสินค้า สีแดงสำเนาใบส่งสินค้า สีน้ำเงินต้นฉบับใบกำกับภาษี สีน้ำตาลสำเนาใบกำกับภาษี วิธีการแนบเอกสารให้พนักงานขายและเจ้าหน้าที่จัดส่ง สีเขียวใบส่งสินค้า แนบใบแรกใบส่งสินค้าลูกค้าเซ็นให้ลูกค้า สีแดงสำเนาใบส่งสินค้าและสีน้ำเงินต้นฉบับใบกำกับภาษี แนบ2ใบหลังลูกค้าเซ็นกับบริษัท สีน้ำตาลใบกำกับภาษี พนักงานแคชเชียร์เก็บเพื่อจะนำมาแนบเอกสาร โอนไฟล์ภาษี ส่งให้หัวหน้าแผนกจัดทำรายงานภาษีขายในลำดับถัดไป ทีมแคชเชียร์ขอบคุณค่ะ